สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.อำเภอเขาพนม สอบปลายภาคประจำภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า โครงการดิจิทัลชุมชน โครงการจิตอาสานักศึกษากศน.อำเภอเขาพนม โครงการพัฒนาผู้เรียนเสริมสร้างทักษะด้านการกีฬาต้านภัยยาเสพติด โครงการส่งเสริมและพัฒนาประชาธิปไตย หลักเสริมสร้างความเข้มแข็ง เข้าร่วมกิจกรรมรับประกาศนียบัตรนักศึกษาโรงเรียนผู้สูงอายุ ตำบลเขาดิน โครงการจัดงานเสวนาการผลิตสื่อเพื่อประชาสัมพันธ์ในยุคสังคมออนไลน์และแสดงผลงานดีเด่น การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานต่อเนื่องและการศึกษาตามอัธยาศัย โครงการอบจ.กระบี่พบประชาชนครั้งที่เจ็ด